สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมห้องที่โครงการ Aspire งามวงศ์วานนะครับผมโครงการนี้จะอยู่ติดกับแยกพงเพชรเลยครับ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 14 อาคาร S สิงคโปร์นะครับ ขนาดห้องคือ 30 ตารางเมตร การเข้าห้องเนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลล็อกนะครับ แล้วก็ตัวห้องเนี่ยจะเป็นห้องมุมก็คือเป็นห้องสุดท้ายเลยครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะครับผมก็ จะมี โซฟานะครับ โซฟาผ้าไซส์2ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานพร้อมกับเก้าอี้ให้ 1 ชุดนะครับผม ถัดมาฝั่งนี้ก็จะมีกับชั้นวางทีวีพร้อมกับทีวีไซส์ 43 นิ้ว ในห้องนั่งเล่นจะมีแอร์ให้ 1 เครื่องนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยจะกั้นห้องด้วยกระจกบานเลื่อนนะครับ ก็จะมีชั้นวางทีวีให้นะครับ แอร์ติดผนัง 1 ตัวพร้อมกับตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็ที่นอนเนี่ยจะเป็นที่นอนไซส์ 5 ฟุตพร้อมฟูกนอนอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโต๊ะข้างเตียง แล้วก็มีกระจกส่องสว่างให้นะครับ ระเบียงห้องนอนเนี่ยจะหันไปทางแยกพงเพชรนะครับ มองเห็นเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแยกพงเพชรครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ครัวนี่ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานนะครับผม เตาไฟฟ้าและตัวดูดควันให้ด้วยนะครับ มีตู้เย็นไซส์ 2 ประตูให้ 1 ตัวนะครับ โต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้ 2 ตัวครับ ระเบียงห้องนะครับจะมีเครื่องซักผ้าถังใหญ่มาก 10 กิโลนะครับ ซักผ้านวมได้นะครับ ตรงบริเวณระเบียง ห้องนะครับผม แล้วก็ถัดมาในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้เลย อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีฉากกั้นอาบน้ำนะครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วยครับ ฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม พร้อมชั้นวางของ built-in ในห้องน้ำ คอนโด Aspire งามวงศ์วานนะครับ อาคาร S ชั้น 14 ขนาดห้องคือ 30 ตารางเมตร เป็นห้องมุมนะครับผมปล่อยเช่าเดือนละ 9,000 บาท ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม